คู่ที่สองนะฮะทีมระเบิดส้วมฝั่งฟ้านะฮะกับทีมเลือดอาบน่องฝั่งแดง กำลังจะเริ่มแข่งกันนะบัดนี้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 
Five,
กฎกติกาจะไม่ประกาศแล้วนะฮะถ้าใครไม่รู้เรื่องก็แล้วแต่นะฮะ
four, three, two, one. Start.
ตอนนี้ก็ผู้บรรยายจะจับตาดูว่าใครจะตายก่อนเท่านั้นนะฮะ <coughs> เอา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 ยังไง <laughs> ยังไงนะฮะตองจินะฮะพ่อค้าหน้าเลือดของเราวิ่งเข้าไปป่วนทีมนั้นเฉยเลยนะฮะ กะจะมาแจกหรือเปล่ายังไง เด็กไทยหรือเปล่าอ่านกติกาไม่ครบหรือเปล่า <laughs> ไปตีเขาเฉยเลย <laughs> อีกสองคนนี้ทำอะไรอีกสองคนนี้โดดนะฮะโดดลดน้อยนะฮะจะโดดทำไม รู้สึกว่าทีมระเบิดส้วมจะรั่วนะฮะยังไงของเขาเนี่ย เอาเอาเอา นี่ก็มาทางฝั่งเขาเนาะ เด็กไทยนะฮะอ่านกติกาไม่แตกแน่นอน ไปตีเขาอีกยังไงกันวะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราก็ดูกันไปว่า <laughs> ใครแพ้ก่อนก็ชนะไปแล้วกันจังหวะนี้นะจังหวะรั่วๆนี้นะฮะ เอา ตีกันเองนะฮะกิวเดียวกันนะฮะ งงกติกาอีกไม่อ่านนะจ๊ะ เด็กไทยนะจ๊ะ ไม่อ่านเราก็ไม่บอกนะจ๊ะปล่อยให้นัวกันไปแล้วเดี๋ยว ถ้าชนะแล้วมาบ่นไม่ได้เข้ารอบนี่ <laughs> ดีดให้นะฮะ <laughs> ก็เอาคนแพ้เข้านะฮะ <coughs> ทีมระเบิดส้วมเริ่มไหวตัวทันแล้วนะฮะเริ่มฆ่ากันเองแล้วนะฮะ ทีมเลือดอาบน่องทำอะไรกันอยู่ไปดูซิ ฮิวอีก ถือพยาบาลมาฮิวเปล่าวะโอเคสิบสามเท่ากันแล้วนะฮะตอนนี้เริ่มโดดนะฮะเลือดอาบน่องเริ่มโดดนะฮะ ไม่ค่อยทำอะไรกันเลยทีมนี้ ทีมนี้ก็โดดยิกนะฮะเอาเอาเอา คือโดดมันลดน้อยกว่าฟันนะเว้ย ก่อนเข้าห้องไม่ดู custom mode นะฮะบอกตั้งไว้ตั้งลบเจ็ดสิบห้า โอเคถ้าอยากโดดโดดไป นำไปแล้วนะฮะทีมระเบิดส้วม ตอนนี้เลือดอาบน่องกำลัง ใช้วิธีฆ่าตัวตายด้วยหมวกชาแมนนะฮะทำไมไม่ติดหลังเทมาด้วยล่ะแกตายไวเลย <laughs> ยืนดูดยืนดูดอยู่งั้นน่ะเออ อย่าตีกูดิ <laughs> อย่าตีกูดิ <laughs> ตีกันดีแล้วปะโท ต้องต้องจีมายุ่งอะไรกับเขาอะ <laughs> ทีมตัวเองไม่ตีนะฮะทีตีคนอื่น เออ เอาละฮะตองจิเริ่มใช้แผนฆ่าตัวตายแล้วนะฮะ ทำไมไม่ใช้ให้ต่อเนื่องอ่าอ่ะยังไงดีทำไมเลือดไม่ค่อยลดงงยืนงงนะฮะ ไปแล้วนะฮะ อ้าว ชินอิจิจากเลือดอาบน่องก็มาป่วนเขาเหมือนกันนะฮะ เล่นเอามันกันใช่ไหมจ๊ะได้เลย <coughs> ไปไปไปไล่มีการไล่ <laughs> เองจี้ว่ะ ไม่เข้าใจชินิจิจะเข้ามารีบตายใช่ไหมเนี่ย <laughs> ขอโทษนะระเบิดส้วมสนองให้นะฮะฆ่าให้ซะเลยกริบชิด มาอีกแล้วนะฮะชินิจิบอกช่วยฆ่ากูหน่อย ระเบิดส้วมบอกเฮ้ยลำพังกูฆ่าทีมตัวเองก็เหนื่อยแล้วนะแต่ในเมื่อมาก็จะสนองให้ อุ้ยหาตรงนี้ว่ะ ตีกันใหญ่เลย หาตรงที่ตีกันใหญ่แล้วชินิจิวิ่งเข้าไปรับลูกหลงนะฮะ กะว่าน่าจะตายง่ายกว่าตรงอยู่ทีมตัวเองไม่ค่อยทำอะไรกันเลย เอาเอาเอาทีมนู้นไล่ตามมาแล้วฮะเลือดอาบน่องไล่ตามมาแวะไปดูหน่อยดิ ทำอะไรกันอะเนี่ยยืนกันเฉยอย่างเงี้ยชินิจิถึงไปอยู่ฝั่งนู้นนะฮะ อ่าแต่ขอโทษนะทีมฝั่งนู้นเขาก็มาช่วยเหมือนกัน ยังไงวะเนี่ยนี่รอบสองนะไม่ใช่รอบสามกติกาก็มึนกันไปนะฮะ โอ้ยเก้าสามแล้วนะฮะเลือดอาบน่องกำลังจะแพ้นะฮะระเบิดส้วมกำลังจะวินนะตอนนี้เร็วๆรีบตีกันโดดอีก แทนที่จะช่วยกันตีเนาะ โดดกันใหญ่เอาโดดไปด้วยดิวอเซอร์เนี่ยไหนๆเขาโดดแล้วแต้มเท่ากันแล้ว เอาที่มาโดดอะไรฝั่งเขาอ่ะ <laughs> หลอนว่ะ ตรงนี้ทำอะไรกันอยู่นะฮะมัวนัวกันอยู่นะฮะ ดูซิว่า ฝั่งเทคนิคจะทันฝั่งโดดหรือไม่ ทำอะไรให้มันเร็วๆหน่อย โดดเริ่มโดด <laughs> บาบาโลเริ่มฆ่าตัวตายเองนะฮะ ไม่ง้อใครนะฮะสามารถตายเองได้นะฮะเรียบร้อย ตูมอ้าวเฮ้ยเอาอีกแล้วเกิดอาเพศอีกแล้วนะฮะ ตอนนี้ระเบิดส้วมชนะไปแล้วนะฮะแต่ว่าเกมไม่จบ ไม่ทราบว่ามันเป็นเพราะอะไรนะโอเคจบแล้วจบแล้ว ระเบิดส้วมเข้ารอบนะฮะเลือดอาบน่องก็มั่วไปหน่อยนะฮะตกรอบไป โอเคงั้นก็ จบคู่สองกันแต่เพียงเท่านี้นะฮะแมตช์แม่งโคตรบ้าบอเลย